นายรีบๆใช้ก่อนตายก็ได้นะเพื่อนเดี๋ยวโกเค็ตสึเราจะส่งนายไปดินแดนที่หนึ่งอ่ะที่นายไม่รู้จักนะแซฟ้าลายภูเขา และแล้วก็ถึงเวลาทุกคนที่เราจะทำการไปแก้แค้นให้ FC นะทุกคน กระเป๋าสีทองนายระวังตัวให้ดีนะค่าพลังเขาคือ5-6 แสนแฮะ นายน่าจะเห็นแบบคลิปเราแล้วใช่ไหมว่าเราจะโกเค็ตสึมาแค่ตัวเดียวอ่ะนะเราจัดทีมแบบนี้มานะไม่ต้องห่วงนะทุกคนเราใช้แค่นี้แหละฮะทุกคนใช้แค่นี้แหละไม่ต้องใช้อะไรเยอะทุกคนแต่ว่าโกเค็ตสึผมเนี่ยมีเลือดถึง5 ล้านแล้วทุกคน ผมได้ทำการดันเลือดโกเค็ตสึเนี่ยขึ้นถึง5 ล้านเรียบร้อยผมได้แบบผมไล่หาการมาแบบเอาไปเอาตายมากเลยทุกคนเนี่ยก่อนจะได้การปามาคนนี้เนาะเนี่ยผมรีหาอะไรพวกนี้มาเยอะมากเลยทุกคนผมบอกตามตรงเนี่ยเนาะ โอเคป่ะเราทำการเริ่มเลยดีกว่าใช้แค่ตัวเดียวพอนะผมลองไปดูทีมรวมของมาเนี่ยเขามีค่าพลัง10 ล้านเองเหรอมั้ง อาจจะกล้าพลังก็ไม่รู้เหมือนกันนะมา ตัวเดียวยืนตรงกลางไปเลยมาเชิญหน้ากาโร่ไงกาโร่เขาจัดตรงนี้เหมือนกันนะมา โอเคฮะมาเริ่มแล้วทุกคนโอ้โหมี spoil ด้วยเนี่ยโอ้ไม่มันเลยเนี่ยมากาโร่ขอเปิดก่อนฮะทุกคนมา โอเคตีมันเลยโอเค400,000ได้ไหม4,250,000 มาหนึ่งนะมันเล่นรัวไปหนึ่ง ขอเปิดเวอร์ชันก่อนฮะทุกคนมาจีนว่าเผาไหม้มาเนาะก็แม็กสายฟ้าโอเคตีธรรมดาใส่โกเค็ตสึมาแล้วตีเผาไหม้แล้วก็ลินโจมตีใส่ตัวนั้นมาเอาบินลูกเตะโกเค็ตสึแซ่ฟ้าหายภูเขา ปังเป็นไงโอ้โห4 ล้าน damage ทุกคนแต่กาโร่ไม่ตายนะโอเค โลเล่า <laughs> โอ้58,000เลยนะตีธรรมดาเนี่ยมาแอร์ฟัมมาฮะหนึ่งเข้าสู่ราวที่สองฮะมากาโร่จูโจมา ป้าเป็นไง65,000 damage ฮะทุกคนหรือว่า6,500,000ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าจีนอเผาไหม้มาเหมือนเดิม ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย combo พวกนี้แล้วก็ลินรวมหมัดแล้วทางต่อเนื่องมาโอเค แล้วก็เอาไปกินกาโร่ตัวเดียวเดียวเลยแซฟ้าลายภูเขา ปังตายไหมโอเคตายเรียบร้อยเลยทุกคน โอเคฮะฟาดธรรมดาไปเนาะ แล้วก็ป้ามือ โอเคฮะโกยากิโจมตีไปฮะแล้วก็ตีธรรมดาไป โอเค มันไม่มีการโล่แล้วทุกคนมันจะทำไงในทีนี้คือผมอ่อนให้แบบสุดๆแล้วนะคือผมไม่รู้ว่าจะตัวอะไรผมไม่รู้ว่าจะสรรหาตัวอะไรมาให้แล้วอ่ะ ไม่ใช่มาให้ดิเอาแบบเอามาจัดทีมแบบประมาณนี้นะคือผมอ่อนให้สุดๆแล้วอ่ะตายหนึ่งตัว โอเคแล้วก็แถวบนลาก่อนแล้วกันนะ แซฟ้าลายภูเขา ปังเป็นไงเสร็จแล้ว damage ทุกคน5 ล้านนี่น่าจะ damage คร่าวๆคือเสียล้านนะถ้าเกิดว่าไม่น้ำโลกเกริวนะ โอเคตีไปธรรมดาสจีน้อยไปฮะผมว่าต่อไปก็คือตายแล้วนายสองตรงนี้เนี่ย นายรีบๆใช้ก่อนตายก็ได้นะเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวนายก็ เดี๋ยวโกเค็ตสึเราจะส่งนายไปดินแดนที่หนึ่งอ่ะที่นายไม่รู้จักนะ โอเคเขาไม่มาก็โกเค็ตสึปิชา แซฟ้าลายภูเขา ปังโอเคตายฮะทุกคน12 ล้าน damage นะเนี่ยฮะ ได้ที่หนึ่งมาแล้วอ่ะได้ที่หนึ่งมาแล้ว ไม่นึงนะผมขอดูเวลาคลิปก่อนมันอาจจะสั้นเกินไปนะแป๊บนึงผมว่าคลิปมันยังสั้นเกินไปทุกคนผมขอนี่เลยกันไอ้ลาโกสึมาในเมื่อนายขอร้องหัวหน้ากิวให้จัดการมันให้เนี่ยขอจัดการนายด้วยอีกคนหนึ่งแล้วกันนะไปมาละนะยืนตรงหน้ากันเลยใช่ไหมโอเคเราขอทำการตีแล้วก็หนีเลยแล้วกันนะว่าอีกนิดนึงก็จะครบ5 ทีแล้วสฟาเราเขาไปฮะ ป้ามันไง10 ล้าน damage ฮะโอเคแต่หนึ่งตัวนั้นก็ แล้วหาว่าสวนแซฟฟ้าอะไรวะคือมาไหนดูซิ ป้าโอเค2 ล้าน damage โอเครู้เรื่องฮะทุกคนอีกาเขายังไม่ตายนะแต่ว่าเขาใกล้ตายแล้วมั้งเอานะเข้าสู่รอบที่2ฮะมาเรามาดูกันว่าอีกาเขาจะตายหรือเปล่านะแต่ถึงไม่ดูก็รู้อยู่แล้ว ป้ามันไงตัวเดียว4 ล้าน damage ฮะอีการะเบิดมาโอเคก็ถือว่าตอนนี้แล้วกันนะผมไม่ได้รังแกคนที่ไม่มีทางสู้เลยทุกคนแต่ว่า FC เขาขอร้องมาให้ผมทำแบบนี้นะใช่จริงๆผมไม่อยากทำหรอกนะถ้า FC เขาไม่ขอมา จริงๆใช่ไหมรักโกเสึ <laughs> โอเคฮะงวดนี้เขาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ
界消えて。